ตายอย่างอนาถแต่ก็ฝากข้อคิดไว้ให้กับเราไว้มากมาย พี่ฟอคอนจ๋า
ภาพพิมพ์ซึ่ง เอ่อเหมือนภาพ drawing สมัยนั้นเพราะสมัยพระนารายณ์เนี่ยไม่มีภาพถ่ายนะเขาก็มีคนฝรั่งเนี่ยเป็นคน
ครับ
drawing ว่าเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงสมัยสมเด็จพระนารายณ์เนี่ย ก็คือที่มี คณะราชทูตของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่นะฮะมาถึงกรุงศรีอยุธยาเนี่ยผู้นำสารของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่เนี่ยชื่อชาวิเลเดลเชอมองเนี่ยก็เข้ามาแล้วเมื่อกี้เอ่อเรามีคลิปหนึ่งที่พูดถึงขวดไวน์สมัยพระนารายณ์ใช่ไหมฮะซึ่งขุนนางที่มีชื่อเสียงสมัยพระนารายณ์ที่เป็นคนต่างชาติเนี่ยที่เป็นชาวกรีกเนี่ยที่พวกเรารู้จักดีที่อาจจะเคยดูในหนังหลายเรื่องนะฮะอย่างเช่นบุพเพสันนิวาสเนี่ยก็คือคอนสแตนตินฟอลคอนนะฮะหรือออกยาวิเชยนซึ่งตอนหลังเนี่ยก็โดนผู้ร่วมก่อการเนี่ยหลังจากพระนารายณ์ใกล้สวรรคตแล้วเนี่ยก็มีการเอาไปสำเร็จโทษ
ครับ ครับ ครับ
คอนสแตนตินฟอลคอนเนี่ยตอนที่ราชทูตมาเนี่ยก็มีการบอกถึงกฎระเบียบในการเข้าเฝ้านะฮะซึ่งชาเวียเดอเชอร์มองเองเนี่ยเขาก็มีความหยิ่งทะนงเป็นเป็นคนของเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ เขาจะไม่หมอบกราบไม่ทำเหมือนราชทูตจากดินแดนเอเชียอื่นที่เข้ามาหาเนี่ยก็คือต้องเสมอภาคกันก็คือเหมือนเขาเป็นตัวแทนพระมหากษัตริย์หลังจากเจรจาไปแล้วเนี่ยทางออกยาวิเชียรเนี่ยเขาก็ให้พานเพื่อไว้ไหวสารแล้วก็ทำไม้ยาวมาประมาณสามฟุตเนี่ยเพื่อว่าจะยื่นให้กับพระนารายณ์
ครับ
ปรากฏว่าพอถวายสารจริงเนี่ย
ตาม
ทางราชทูตไม่ยอมทำตามเอามือจับพานเพื่อจะให้พระนารายณ์โน้มตัวลงมารับสาร
อืม
นะฮะทางนี้เนี่ยในรูปเนี่ยทางออกยาวิเชียรเนี่ยก็เหมือนว่ากำลังพูดว่ายกขึ้นไปสูงๆอะไรเงี้ยนะฮะยกขึ้นไปสูงๆทางนี้ก็ไม่ยอมนะครับอันนี้ก็เป็นภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์
โอ้แล้วจบยังไงครับเนี่ยตอนนั้น
จบยังไงพระนารายณ์เองท่านก็ก้มลงมานะฮะมีพระสรวลท่านท่านก็หัวเราะ
อ่า
เล็กน้อยนะครับแต่ก็ก็จบด้วยดีครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางนี้เองเนี่ยก็อยากจะให้ทางสยามเองเนี่ย เหมือนว่าเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์
อื
นะฮะ ซึ่งอันนี้ไม่เป็นผลสำเร็จเพราะว่าทางสมเด็จพระนารายณ์เองท่านก็ปฏิเสธข้อนี้ไปแต่ตามประวัติเล่ามาก็ทรงปฏิเสธอย่างนุ่มนวลนะฮะคล้ายๆว่าแบบเหมือนนับถือศาสนาอะไรก็เหมือนสอนให้เป็นคนดีเป็นอะไรเงี้ยนะ
ม อ๋อผมจำได้แล้วแต่เรื่องเนี้ยมีในประวัติศาสตร์
ครับภาพนี้เนี่ยก็ประมาณเอ่ออันนี้จะเป็นยุคหลังหน่อยน่าจะประมาณสองร้อยกว่าปีแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสามร้อยกว่าปีที่แล้ว
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้พี่โอ๊คด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจหาของเก่าๆ และมาเล่าเรื่องราวเก่าๆที่น่าสนใจให้เราได้ฟังกันอีก และถ้าใครอยากทราบเรื่องราวใดให้คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวจะหาของมาให้ดูพร้อมกับให้พี่โอ๊คเล่าเรื่องนั้นให้ฟังด้วยครับ